สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่เก๋เสียดายนะครับในงวดก่อนแม่เก๋ฝันโจรมาปล้นแบงค์ร้อยเพิ่นนะครับ บ่ได้เบิ่งเลยแบงค์ร้อยมันนึกว่าแม่เก๋มีอีหลีเนาะบัดไปเบิ่งแล้ว เลขอยู่หันเป็น80อีหลีนะครับก็ออกอีหลีนะวันนี้ก็ฝันเกี่ยวกับแบงค์ร้อยอีกแล้วนะครับเป็นพระเทพมาให้ลองไปเบิ่งว่าเพิ่นได้เลขตัวใดไปติดตามกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับแม่เก๋ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มาตามในทางแม่เก๋เด้อนะครับ
<laughs> จ้า
หัวเรอนี่หัวเรอยังเงิน FC บอกว่า เบิ่งเลขอยู่บัตรธนบัตรได้เลยว่าเจ้ เสียดายบ่ได้มาเบิ่งเนาะนะครับ มันหมอรวยไปไอ้ธุระโรงพยาบาลเริ่มบ่ได้มาตามมื้อนั้นบ้านเนาะ
เตรียมไว้ให้แล้ว
เตรียมไว้อย่างดี
บ่มา
บ่มาเนาะ780ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งน่ะ ชื่อว่าเพิ่นโจรมาปล้นแบงค์ร้อยเพิ่นน่ะ780นะครับเนาะ80เต็มๆเลยแม่เนาะ
ไม่เห็นชัด
แบ่งทองบ่
เป็นพ่อบอกเนาะ
แบ่งทอง
780
มีอีหลีตัวนี้ว่ามันฝันซื่อตัวนี้
ก็บอกว่ามันเป็นขวัญถุงเก๋เก๋บ่ให้
อ๋อ บอกไงความจริงก็มีอีหลี
780
ใช่ ยังซั่นสิฝันได้บ่
780แม่นบ่
ค่ะแม่น 780
แม่เต็มๆเนาะ
แล้วแบ่งทองมันบ่มีมัน
เอาไป
แบ่งทอง
เอาเจ้
<laughs> เอาใส่กระเป๋า <laughs>
หนึ่ง อ้ายจ๋าขวัญถุงน้อง
ใส่กระเป๋า
กระเป๋าบ่มีเงิน
โอ้เสียดายเนาะโอ้ยมันทมยาก ไอ้สิบ่ฟ้าไปก็ย่านเขาอันไว้ต่อไปกับขี่
จ้ะ
เพราะว่าไอ้ มันสิเบิดเขียนวันที่25มื้อนี้ก็สิพี่ยามหาราชก็สิหยุดอีกจังซี่นะ แต่นั้นก็สิหยุดเดี๋ยวก็สิบ่ได้ถ่ายนะ
วันปิยะ
จ้ะ
ก็เลยตัดสินใจฝากเฮ็ดฝากแล้วเลยไปนั่นล่ะก็สิบ่ได้มาตามมื้อนั้น เพราะว่าฝากไปต่อไปกับขี่ มานี่ก็เลย
บ่ที่เกเตรียมไว้ให้เพราะว่าเกเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่า
โอ้
ฟันธงว่าอยู่แบงค์ร้อย 100% เกได้ไปเบิ่ง
แม่นอีหลีเนาะ
เกได้เตรียมไว้ให้หมดเลย
ครับ เอาเสียดายเอาแสดงว่ามีดวง
จ้ะ บ่มีดวง
บ่มีดวง
เอางวดนี้ล่ะสิมีดวงเพราะว่า เทิงฝันดีเทิงไปเตรียมมาแล้วบ่ให้พลาดเลยงวดนี้
จ้ะ บ่ให้ขาด
เฮ้ยสุดยอดงวดนี้
พร้อม
พร้อมงวดนี้
มันพร้อม
<laughs> เอานะครับ เมื่อกี้ฝันว่าได้เอา
เกฝันว่ารถตำรวจแล่นเข้ามาซอยเกจ้ะหลายเกก็นึกว่าเขามาจับอีหยังผู้ใดเฮ็ดผิด อีหยังผิดกฎหมาย แต่ว่าสักพักไอ้ตรงกลางก็สิมีรถดูเข้ามาว่าจ้ะ รถดูเข้ามาแล้วก็รถตำรวจตามพอรถดูเพิ่นเปิดไอ้ตำรวจเปิดประตูออกเ
มันจะล่ม
ป็นสมเด็จ
อย่ามันล่ม
พระเทพ มาจ้ะแล้วย่างเข้ามาเฮียนเกเกย่างไปไสบ่ได้เลยเพราะขาเกตาย
ขาแข็งเลย
ขาแข็ง เกนั่งอยู่ในเฮียนว่าเกออกมาเพราะขาเกแข็งเกย่างไปหาบ่ได้ ไอ้สมเด็จพระเทพย่างเข้ามาไอ้ย่างเข้ามาเฮียนเกไหมจ้ะ ไอ้ย่างเข้ามาเฮียนเกแล้ว เพิ่นบอกว่า มีอะไรจะให้วะนะเพิ่นเอาแบงค์ร้อย ที่มีรูปลาวไหมจ้ะเอามาให้
รูปองค์พระเทพนั่น
จ้ะมาให้เก๋ เก๋รับแล้วเก๋ก็กราบกราบแล้วเก๋ก็ยกมือไหว้สาธุแล้วเพิ่นไปพอเพิ่นไปสักพักแล้วเก๋ตื่นแล้วเก๋มาคิดในใจว่ากูมีกูมีกูมีแล้วเก๋ได้ไปหาเพราะมันอยู่คนละกระเป๋ากับ
แบงค์ชุดนี้ มีดีป่ะเนี่ย
มี
หลักฐานเอ้ยหลักฐานนะครับ
มี
หางวดนี้น่าจะอยู่แบงค์ในงวดนี้เนาะ
แล้วเก๋ก็เลยเตรียมไว้ เวลา FC เก๋ถามเลขแบงค์
ตั้งสิบ่พลาด
มันจะเขาบ่พลาด
คืองวดว่าหัน
อืม
ถึงว่ามันว่าโชว์เลยก็สิหมานแล้วเด้อพี่ว่าซั่นเอางวดนี้ไว้งวดนี้ไว้หมานไว้พลาดเด้อนะครับ
งวดนี้บ่มัน งวด
แต่ว่าบ้านเลขที่เก๋เลขใหญ่อย่าลืมกันเด้อจ้ะ
ห้ามลืมเนาะ240เด้อนะครับเนี่ย240ไว้ชัดๆนะครับ มีพระเทพดีเด้อนะครับ นี่องค์พระเทพนะครับ เลขท้ายนะ240นะครับ เลขหน้า96
พอฝันแล้วเก๋มันนอนคิดว่าเก๋มีมีมี บ้านเลขที่เก๋เลขใหญ่อย่าลืมแล้วจ้ะเก๋ว่าหมา
คิดว่ารัฐบาลไทยมาบ้านเลขที่นี่
240
เพราะว่าสิ่งมงคลแหม
เออ
เก๋ฝัน
เรื่องฝันว่าโจรปล้นบ้าน
เออเก๋ว่า
แท่งของอีก
เก๋ว่า
นอนตายบ้าน
เพิ่นเป็นมหามงคลสำหรับเก๋แหม
อืม
เพิ่นเข้ามาบ้านแหม
ครับ
เก๋เลยว่า
แล้วแบงค์เนาะเลขแบงค์เนาะ
จ้ะ
เลขแบงค์ก็คือ240เนาะนะครับ
บ่อายุเราอะ
อายุเท่าไหร่เมื่อกี้
รัฐบาลไทย
เดี๋ยวเด้อ
เราอายุจักปี
ก็มากกว่าอยู่คนนี้เนาะอายุองค์พระเทพราชสุดา ประวัติองค์พระเทพราชสุดา องค์พระเทพเพิ่นเกิด2498
98
เกิดวันที่2เมษาก็มาลบด้วยปัจจุบันเนาะ
โอ้เสื้อล่มที่
2568ลบ2498มาหัน
98
70 ปี
โอ้เป็นเด็ก70แล้วอายุ70แล้ว
อ๋อ
พระชนมายุ
อายุหลายแล้วค่ะ
70 70 98
อืม
ประวัติองค์พระเทพราชสุดา เขียนได้ไหมจีเฮา
พระชนมายุก็70พรรษาติ
อายุ เขียนถือว่า
70
70 ปีเอา
70ปีก็ได้ บ้านเลขที่เท่าใดก็บ่เป็น326ติอันนี้นี่เขียนผิดอีกแล้ว แม่นบ่
มีแต่เจ้าละผิด
เนี่ย
นี่เราถูก
326 ถูก
ฮะ
เราเขียนถูก
ไปเขียนถูกเบิ่งของเพิ่นดู263คนบ้านเลขที่326นะเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่ง
ตกลงว่าเขียนผิดมาเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นนั่นแหม 326
บ้านเลขที่เท่าไหร่
326
เราเขียนถูก
ไปเขาพาบ้านเลขที่เท่าไหร่ โอ้ชัดเลย โอเคนะ อายุ 22
มีในหลวง
นี่ เพิ่นเขียน09กับ05อยู่
ที่ในหลวง
เพิ่นเขียนนี่
เฮ้ย นั่นที่หลายตัวนั่นดู
จักเขียนใส่รถเพิ่นเขียนแล้ว
ฮะ
เขียนมัก
มักเตะ
09กับ05เพิ่นแถมมาว่า
มักมีในหลวง
อ๋อเลขคนก็ได้เลยขอสรุปมาด้วยนะครับไม่เกี่ยวมักตัวใด เลขตัวใดกับตามานนี่เด้อนะครับวันนี้
บ้านเลขที่เก๋หวยใหญ่เลยจ้ะ
บ้านเลขที่นะครับ มักไม่ใหญ่เนาะ
เก๋มักหวยใหญ่
326/3เด้อนะครับ
บ้านเลขที่เก๋มักหวยใหญ่
แต่ว่าซื้อเหล้ามันนี่น้ำกระไดคือกันเนาะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ฝันว่าเขาแท่งตายอยู่บ้านของ ว่าตายนะแต่ว่าเลียด ได้กุมท้องอยู่บ้านของเนาะ
สอง
โจรมาปล้นกับเกี่ยวกับบ้านคือกัน
จ้ะ
วันนี้ก็มาฝันว่าพระเทพมาส่ง มาถึงบ้าน
ใช่มหามงคลเก๋ถูกหวย
มหามงคล จะถูกหวยกันว่า
หมอฟันหมอรักยิ้มฟันธงเมถุนมีโชค
มีทุนมีโชคเนาะ326เด้อครับซื้อทางไทยทางลาวเลขแบงค์เบิ่งให้แล้วเด้อนะครับ240นะครับ เลขแบงค์นะตัดให้24 40 02 20นะครับอายุพระเทพคือ70ปีเด้อนะครับเลขไปเกมัก0905ก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ในงวดนี้ ชัดเจนเนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
ไม่เกมักตัวใดพิเศษวะ
ฮะ
มักตัวใดเป็นพิเศษงวดนี้
พิเศษ
มักแบงค์เนาะ
มักพระเทพอ่ะ
มักพระเทพเนาะ70ปีวะ
มักพระเทพอ่ะ
เอาแบงค์นี่ละบางงวดก่อนก็ออกแบงค์นะ งวดนี้ก็แบงค์อีกแล้วก็สิบ่มีโชคอยู่นำแบงค์นี่บ่ ที่ยังซับซ้อนเลยเถอะเอามันสิซับซ้อนโพดเนาะ
สิหลายตัวติ
เออนี่ละมักอยู่เรื่องแบงค์นี่ละพอเที่ยวก่อนฝันเกี่ยวกับแบงค์เขาว่าเพียวน้ำปนของเลขแบงค์เนาะ วันนี้ฝันว่าพระเทพเอาแบงค์ลอยมาให้ที่มีรูปเพิ่นอยู่ด้านหลังนะครับก็240ชัดเจนเนาะเรื่องตัวเลขเนาะนะครับ
อ่ะ
ก็น่าจะเป็นโชคของพี่น้อง FC เด้อนะครับวันนี้ ขอให้โชคดีโชคมันกันทั่วหน้าเด้อนะครับสำหรับแนวทางของแม่เก๋เนาะ
โอ้เกมั่นใจว่าเกถูกหวยไหม
เจ้
ไม่รู้
ตัวใดงวดใดเลขไทยเลขลาว
เลขไทย เกซื้อเลขไทยไหม
ซื้อตัวใดไว้
บ่ เกสิซื้อ
เพิ่นมัก
เลขบ้าน
สิเลข โอ้ย สิเลขบ้าน รัฐบาลไทย
เพิ่นมักถืกเลขไทยเด้ แต่เก่าเพิ่น
เอาวันนี้ก็ FC ถืกลาวก่อนเด้อ
ถืกลาว
จังใดก็ได้ก็ 240 เขาเรียกบ้านนี่แหละ เพิ่นได้มักตัวใดก็เรียกเอาในนี่แหละ ขอบคุณแม่เก๋หลายเด้อที่แบ่งปันแนวทางนะครับในวันนี้ สรุปเช่นหนึ่งแม่ตุ้ย
ค่ะ
เอาสรุปให้ฟังนะ
แต่ว่ามันไปเข้าน้อยอยู่ดอก
เออ
เลขมันเข้าน้อยอยู่ดอกมัว
เอาสรุปว่าวันนี้แม่เก๋ฝันล่าสุดนะครับ ฝันเห็นตำรวจมาหลายหลาย โจร เพิ่นมาจับโจรทางใดว่าซั่น บัดมีรถหรูขี่เข้ามา
จ้ะ
ฮอดบ้านแม่เก๋ บัดลงมาเป็นพระเทพ
จ้ะ
ย่างเข้ามาในบ้านเลยบ่
จ้ะ โอ้ ไปไสเก๋ไปหาบ่ได้ ขาเก๋ตาย
ขาแข็งเออ เพิ่นเลยว่าเพิ่นมีแนวมาให้เป็นแบงค์ร้อยที่มีรูปเพิ่นอยู่ด้านหลัง
จ้ะ จ้ะ
วันนี้เป็นเลย ก็เลยได้รับบ่ในฝัน
ได้รับ
ได้รับแล้วตื่นขึ้นมาก็เลยนำหาเบิ่ง
เออ เพราะว่าในฝันว่า ไอ้พอตื่นแล้ว จิตสำนึกจิตเฮาบอกว่า
กูมี กูมี
กูมี กูมี กูมี
ก็เลยไปเบิ่งมีอีหลีนะครับ ก็เลขเบิ่งให้เราเด้อครับ 240 เด้อนะครับ บ้านเลขที่ก็ 326 หมู่ 3 นะครับ อายุพระเทพ 70 ปี เพิ่นเกิด 02 เมษายนเนาะ ก็มี 20 พอดี ก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ ส่วนเลขมักเลขชอบเพิ่น 9050 ครับ ประมาณนี้เด้อนะครับ โชคให้มันนะแม่เก๋เด้อครับ
สาธุ
ขอบคุณ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ